สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับ OnnyNewzealand อีกเหมือนเดิมนะคะ เหนื่อยมากหิวด้วยค่ะวันนี้เนาะ มีทั้งผัดทั้งแกงเนาะ แกงก็เหมือนเดิมค่ะ แกงเอ่อปลากัดหรือว่าหน่อไม้ฝรั่งเนาะ ใส่เห็ดนะคะ ใส่เห็ดใส่ซุกินี่นะคะ มาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆนำกันนะคะ ผัดเผ็ดไก่เนาะ อืม มานะคะใครเห็นอย่าปากใครอยากมากินเด้อ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง สู่ผู้สู่คนนะคะ ลงสวนมาวันนี้หน้าตาไม่ดูไม่ได้เลย หิวค่ะ ยังไม่ยังไม่ตักแกง มันร้อนอยู่ โอ้ยร้อน อือหือเอาลูกโดดกระโดด ตอนนี้ ประเทศปลดล็อกเนาะ ก็เลยได้มี market เลยได้ไปได้ลูกโดดมาด้วยพริกอ่อน ตัวเองปลูกก็ไม่ค่อยได้กินหรอก อืม หิวมากนะคะวันนี้ อาจจะค่อยอาจจะไม่ค่อยมี เสียงบรรยายนะ โอ้ยร้อน ดีนะข้าวไม่ร้อน สงสัยตอนนี้ต้องกินแต่ข้าวก่อนละมั้ง เดี๋ยวค่อยกินกลับตามเนาะ รอให้กลับมันเย็นก่อน อืม พริกนี่ก็สมชื่อพริกขี้หนูจริงๆเลยนะ เขียวๆก็เผ็ดเหมือนกันเด้อ โอ้ ว่าจะกินเหมือนกินถั่วมันไม่ใช่เด้อ ป้าบตัว อินเดียปลูกไหม โอ้ ออกหูเลย ควันออกหูเลย อืม ลืม ทั้งเผ็ดทั้งร้อนอ้า ตายตายตายหิวก็หิว วาย เผ็ดเผ็ดเจอร้อนๆเนาะ น้ำตาแตกเลย วาย เผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม เขียวๆอ่อนๆเงี้ย เผ็ดเบ่งเลย อืม ตายแล้ว นี่น้องเขาบอกจะกิน ร้อนๆเนี่ยไม่ได้เด้อ ทั้งร้อนทั้งเผ็ด ข้าวจะหมดจาน ไอ้แล้ว แกงหน่อไม้ไม่ได้ไอ้ซดไม่กี่คำเลย มันร้อน เดี๋ยวจะกินแต่กับเปล่าๆได้ตอนนี้ ตักออกมาให้มันเย็นก่อน กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังแรงใจนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ทุกท่านเข้ามาดูจนจบนะคะเนาะ ก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อจะได้รับชมหรือว่าแจ้งเตือนจากคลิป ต่อๆไปที่ออนนี่จะนำลงไป ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะสำหรับวันนี้ ลาตรีอ่าไม่ใช่ลาตรีขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs> ยังไม่ลาตรีค่ะเพิ่งจะ